เราไปที่ไร่ใต้นะครับ
ครับ
จากที่เคยมีปัญหานะครับเรื่องของปลาตายที่ไร่ใต้นะครับ
อ๋อที่ลำโดมใหญ่นี่นะฮะ
ลำโดมใหญ่ครับเมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใต้ครับ
ครับ ฮะ
ชาวชุมชนไร่ใต้ร่วมกับกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลครับ
อืม
จับมือกันครับ
ครับ
จัดเวทีประชุมเขาเรียกว่าคณะกรรมการติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำลำโดมใหญ่
อืม
นะฮะโดยมีนายสุเวชจันจิตครับนายกอบตไร่ใต้เป็นประธานในการประชุมครับในเวทีได้มีการตั้งหน่วยงานภาคีทั้งภาครัฐเอกชนเข้าร่วมนะครับอย่างตัวแทนอุตสาหกรรมจังหวัดมาครับ
ครับ
สิ่งแวดล้อมภาค 12 มาครับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาครับ
ครับ
ชลประทานมาครับประมงมาครับเกษตรอำเภอมาครับ
โอ้ อืม
เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินี่คือ NGO นะครับมาครับสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนะครับทสมนะครับ
ครับ
นักวิชาการจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมาครับแล้วก็มีผู้นำชาวบ้านทั้งเขตตำบลไร่ใต้และตำบลใกล้เคียงเนี่ยเข้าร่วมอีกด้วยครับ
โอ้พร้อมเพรียงมากครับ
สืบเนื่องจากการที่มีเหตุการณ์ปลาตายในลำโดมใหญ่นะครับในเขตพื้นที่ตำบลไร่ใต้2ครั้งในช่วง2เดือนที่ผ่านมาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้ำเสียนี่มาจากโรงงานหรือเปล่า
อืม
นะครับบริษัทอุบลไบโอเอทานอลหรือเปล่านะครับโดยช่วงที่ผ่านมาชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนไปทางโรงงานนักวิชาการและเจ้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบซึ่งหลายหน่วยงานก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แต่ที่สำคัญชาวบ้านต้องการที่จะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาในระยะยาวครับ
ครับ
คือจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ไม่เป็นไรละครับแต่ต้องแก้ไขครับเพราะปลาตายแต่ละครั้งเนี่ย
อา โอ้
เรียกน้ำตาจากชาวบ้านนะ
ครับชาวบ้านก็เลี้ยงปลานะ
ฮะตายกันเป็นเบือนี่ครับ
ครับ
ก็เลยหาวิธีร่วมกันนะครับนี่ครับเอามากันเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับทั้งชุมชนหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะต้องมานี่แหละครับพูดคุยหาทางออก
ครับ ครับ
การป้องกันระยะยาว
อา
ครับ
ซึ่งอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์ม.อุบลนะครับได้รายงานว่าสาเหตุหลักๆที่ปลาตายในช่วงที่ผ่านมานั้นเกิดจากสาหร่ายที่อยู่ในลำน้ำเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วครับ
ครับ โอ
อืม
ทำให้แย่งอากาศหายใจกับปลาครับสาหร่ายกับป้ลาแย่งอากาศการหายใจครับ
้ โอ ครับ
ครับ
ทำให้คุณภาพน้ำนั้นเปลี่ยนไปนะครับ
ผม
อืม
อืม
แต่ทางด้านผู้จัดการฝ่ายโครงการก่อสร้างของบริษัทอุบลไบโอเอทานอลครับนายพันศักดิ์กาดหารนะครับ
ว่ายังไงครับ
เพิ่นว่าจังไดตอนนี้
บอกว่าบริษัทยอมรับว่ามีความผิดพลาดในขั้น
อืม
แน่
ตอนการดูแลน้ำเสียครับต้อง
เออ
อืม
ยอมรับว่าได้มีน้ำทะลักออกมาจากบ่อบำบัดจริง
เออ้
โอ
และสาเหตุอีกประการคือการควบ
ครับผม
ระบบการทำงานของเจ้าหน้าที่อาจจะมีการละหลวม
แน่
อืม
ก่อให้เกิดอุบัติเหตุจนน้ำเสียได้ไหลลงสู่ลำน้ำ
ครับ
ละหลวมยังดีนะเนี่ยถ้าเผื่อละเลยแล้วยุ่งเลยนะครับ
ซึ่งทาง
อา
นี่ละหลวมครับไม่ได้ละเลย
ครับ
ครับผม
ถ้าละเลยจะมานั่งคุยกันอย่างนี้เหรอฮะ
นานใช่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 
อา
นี่ใจกว้างนะบริษัทมานั่งคุยกับชุมชนนี่ผมว่าสุดยอดเลยนะฮะ
ครับ หาได้ยากครับ ครับ
ขนาดนักวิชาการยังไม่กล้าชี้เลยชี้บอกว่าสาหร่ายกับปลายังแยกอากาศกันนะครับ
อา โอ้โฮใช่ครับ
เหนือกว่านักวิชาการอีกนะฮะ
อา
ซึ่งทางบริษัทก็จะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไปอย่างไรก็ตามทางบริษัทรู้สึกยินดีอย่างมากที่ทางชุมชนและหน่วยงานต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบหาแนวทางการแก้ปัญหา
ครับ
ครับ
เพื่อให้บริษัทและชุมชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนครับนี่ฮะผู้จัดการฝ่ายโครงการก่อสร้างของอุบลไบโอเอทานอลครับคุณอมรครับ
ครับ
นี่ต้องชื่นชมที่ปรึกษาของบริษัทนะครับ
อื
นะฮะที่ให้คำแนะนำถูกต้องแก่ผู้จัดการครับผมว่าในการแถลงข่าวในการ
ครับ
ครับ
ให้ข่าวครับนี่เขาเรียกว่าเป็นมวยแบบนี้ครับผม
ใช่ฮะ
นะฮะ
แล้วก็ร่วมกันเพื่อที่จะทำให้การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนคือไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ทำยังไงให้ปลาไม่ตายทำไงให้น้ำมีคุณภาพนี่ฮะ
ใช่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  ถูกต้องนี่ดีมากทีเดียว
แล้วทุกฝ่ายมาร่วมกันหมดเลยอุตสาหกรรมสิ่ง
ครับ
ครับผม
แวดล้อมบริษัทชาวบ้าน
ครับ
แกนนำ NGO
อ่า
นั่น
นี่คือตัวอย่างของการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะครับ
เขาเรียกว่าเป็น CSR อย่างแท้จริงแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากทีเดียวขอชื่นชมโอ้ชื่อบริษัทอะไรนะ
ยังไงก็อยู่ร่วมกัน ครับ
บนไบโอเอทานอลที่บริษัทจำไม่ได้เลย
อุบลไบโอเอทานอลนะครับผม
ครับ
ชื่นชมชาวไร่ใต้ด้วยฮะที่พร้อมใจกันไปร่วมคุย
สุดยอดครับ
ครับ
นะครับ
นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นกันนะครับก็อยู่ด้วยกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อืม
นี่
ถ้าได้คุยกันแบบนี้ก็โอเคครับ
ใช่ใช่ จะให้โรงงานย้ายไงทำป่านนี้
อ่า
เออ
แล้วใช่ไหมจะให้ชาวบ้านย้ายยังไงเขาอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วก็ต้องมาหันหน้ามาหากันหาทางออกร่วมกัน
ใช่ ย้ายไม่ได้แล้วฮะ ครับ ครับ
ผิดที่ลำลมใหญ่นั้นไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไม่ใช่เขาอยู่มาตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
แต่ย้ายเรารวมใหญ่นะอาจารย์
โอ้โทษทีโทษทีผมคนซื่อนะครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นของบรรยากาศปรองดองแล้วกันนะครับ
นี่ก็ปรองดองเหมือนกัน
ในช่วงหน้านี่เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บรรยากาศปรองดองอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวครับ